สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและศิลปิน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดการประกวดการเขียนเรื่องสั้นในหัวข้อมารยาทไทยและมารยาทในสังคมของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกันค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเราจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและการตระหนักรู้ เพื่อให้เด็กๆเยาวชนและก็ประชาชนนะคะได้เห็นคุณค่าและก็ความสำคัญของมารยาทไทยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะเขาก็ได้รวบรวมเอาผลงานเรื่องสั้นจากนักเขียนที่ชนะรางวัลมาจัดทำเป็นหนังสือชื่อหนังสือว่าขอโทษครับขอบคุณค่ะนั่นเองมีทั้งหมดจำนวน ห้าสิบสอง เรื่องค่ะ ซึ่งผู้ที่เขียนแต่ละคนนะคะจะนำหัวข้อของการประกวดมารยาทไทยและมารยาทในสังคมมาตีโจทย์และสร้างเรื่องสั้นในแบบของตนเองนั่นเองค่ะ และในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้นะคะ เราก็ได้เชิญหนึ่งในผู้ชนะรางวัลชมเชยระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและอุดมศึกษาในชื่อเรื่องกอไก่คอควาย สี่ห้าหนึ่งห้า มาร่วมพูดคุยในรายการของเราในวันนี้ค่ะ ช่วงเวลานี้ขอเชิญพบกับคุณป๊อปสุกัญญาศรีลาศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่บีมขอเรียกว่าน้องป๊อปนะคะ
ได้ค่ะ
ชื่อเรื่องน่าสนใจมากกคสี่ห้าหนึ่งห้าหรือกอไก่คอควายสี่ห้าหนึ่งห้าขอเดาว่าเป็นทะเบียนรถใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทะเบียนรถมามาเป็นหนังสือได้ไงคะน้องป๊อปน้องป๊อปช่วยเล่าที่มาหน่อยว่าปกติแล้วเป็นคนเขียนหนังสืออะไรแบบนี้อยู่หรือเปล่า
ไม่ค่ะ อ่า เพิ่งเขียนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็ได้รับรางวัลเลยค่ะ
เขียนเป็นเรื่องแรกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขียนเป็นเรื่องแรกก็ได้รับรางวัลเลยทำไมอยู่ๆถึงถึงได้ลงมือเขียนเรื่องนี้ขึ้นมา
ตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นปีที่ สาม ค่ะ เรียนครูภาษาไทย
อ๋อ
แล้วมันมีวิชาหนึ่งที่เกี่ยวกับการเขียนวรรณกรรมค่ะ พอเรียนทฤษฎีเสร็จปั๊บเนี่ยอาจารย์ท่านก็ต้องการให้ปฏิบัติจริงค่ะ จึงให้นักศึกษาทุกคนในคลาสส่งผลงานเข้าประกวดค่ะ
อ๋อ ก็คือโครงการของกรมเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อให้อาจารย์
อ่า
ส่งเสริมให้เด็กๆส่งเข้าประกวดหรือว่าอาจารย์เป็นคนเจอข้อมูลในโครงการนี้เองคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ คาดว่าอาจารย์น่าจะเป็นคนเจอข้อมูลเองค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยอะค่ะอาจารย์ก็ให้การสนับสนุนแล้วตอนนั้นเนี่ยเรามั่นใจไหมเราคิดไหมว่าการที่จะส่งผลงานอาจารย์เฉยๆเนี่ย มันจะได้รางวัลขนาดนี้
อืมไม่เคยคิดเลยค่ะ
โอ้โหแต่พี่บีมว่าในการแต่งเรื่องราวเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่น่าสนใจมากๆในวันนี้พี่บีมขออนุญาตมาพูดคุยเกี่ยวกับแนวคิดการเขียนในเรื่องนี้กันตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยทำไมถึงตั้งชื่อเรื่องเป็นเอ่อกอไก่คอควายสี่ห้าหนึ่งห้าคะ
ตอนแรกไม่ได้ใช้ชื่อนี้เลยค่ะ ก็คือมีคิดไว้สองสามชื่อชื่อ แต่ว่าตอนที่จะส่งเนี่ยค่ะ เหมือนตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้ชื่อว่าอะไรดี เหมือนรักพี่เสียดายน้องอะค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยไปปรึกษาเพื่อนในกลุ่ม
ค่ะ
จะทำให้เพื่อนมีโอกาสได้อ่านงานของเราอะค่ะ แล้วปรากฏว่าในเรื่องเนี่ยมันมีการกล่าวถึงทะเบียนรถของตัวละครหลัก
อืม
เพื่อนเลยแนะนำว่าให้เอาชื่อตรงเนี้ยเป็นชื่อเรื่องสิน่าสนใจดี ไอเราก็บ้าจี้ตามเพื่อนค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรื่อง
ก็นั่นหมายความว่าตอนแรกเนี่ยน้องป๊อปมีอีกชื่อหนึ่งในใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อนั้นชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อว่าพฤติการที่ตายค่ะ
อะไรนะ
พฤติการที่ตายค่ะ
พฤติการที่ตาย
เป็นเหมือนสาเหตุของการเสียชีวิต
อื
จากอะไรบางอย่างที่ปรากฏในเรื่อง
ม โอ้โห น่าสนใจแล้วพี่บิมอยากลองฟังเรื่องย่อหน่อยได้ไหมคะว่าเอ่อเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจขนาดไหนทำไมถึงได้จับใจกรรมการจนได้รับรางวัลชมเชย
ได้ค่ะ เรื่องราวเนี่ยค่ะเปิดเรื่องขึ้นมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เป็นแผนกจิตเวช
ค่ะ
มีผู้ชายใส่ชุดสีดำทั้งตัวกำลังเล่าเรื่องสิ่งที่เขาประสบพบเจอมาให้กับคุณหมอฟัง ในเช้าวันหนึ่งเนี่ยค่ะ เขามีนัดสัมภาษณ์งานที่บริษัทตอนเก้าโมงเช้าเขาก็ขับรถออกจากบ้านตามปกติ อ่าแต่ด้วยความที่การจราจรอันแสนติดขัดของกรุงเทพค่ะ ก็ทำให้รถเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ ขับไปได้ไม่ใกล้ไม่ไกลจะถึงบริษัท ขณะนั้นเนี่ยมีรถพยาบาลคันหนึ่งเปิดไซเรนเสียงดังวิ่งผ่านมาค่ะ เขา นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่ง สุดท้ายก็ตัดสินใจขับรถต่อโดยไม่หลบรถพยาบาล
อืม
พอไปถึงบริษัทก็สัมภาษณ์งานตามปกติค่ะ พอสัมภาษณ์เสร็จปั๊บเนี่ยมีเพื่อนสนิทส่งคลิปมาให้ดู เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เขาไม่หลบรถพยาบาลที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยค่ะ พอเห็นคลิปเนี่ยเขาจึงเลื่อนดูคอมเมนต์ ในคอมเมนต์เนี่ยค่ะปรากฏ การด่าทอสาดเสียเทเสียจากบรรดาชาวเน็ตมากมาย เลื่อนไปเลื่อนมาเขาเจอคลิปคลิปหนึ่ง เป็นคลิปของผู้ประสบเหตุ ในคลิปเนี่ยค่ะปรากฏ ภาพผู้หญิงใส่ชุดสีขาว นอนจมกองเลือดอยู่กลางถนน ในคลิปเห็นใบหน้าของผู้ประสบเหตุอย่างชัดเจน ขณะนั้นเนี่ยค่ะ มีสายจากโรงพยาบาลโทรมา เรื่องราวจบลงด้วยประโยคที่ว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ภรรยาและลูกในท้องของคุณเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล
ก็คือโอ้โหคนลุก ก็คือคนที่เสียชีวิตก็คือ
ใช่ค่ะ เป็นภรรยาและ
ภรรยาและก็ลูกของเขาเอง
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเรื่องสั้นแต่งเรื่องสั้นประมาณกี่ย่อหน้าคะได้ได้เรื่องราวแบบนี้
เอ่อ เยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณห้า
ตอนนั้น
ห้าหน้า
อ๋อ
ห้า หน้ากระดาษ
ห้าหน้าคือคุณครูให้โจทย์มาว่า
อ่า ทางของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยค่ะเขามีการกำหนดไว้แล้วว่าต้องการเนื้อ
อ๋อ
อ่า หมายถึงว่าต้องการย่อ ต้องการกี่หน้า
อื
ใช่ค่ะ มีการกำหนดไว้อย่างชัดเจนค่ะ
ม โอ้โห คิดได้ยังไงอะเนาะคิดได้ยังไงน้องป๊อปน้องป๊อปมีแรงบันดาลใจอะไรจากเรื่องนี้ไหมคะถึงทำให้ได้เรื่องที่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่สั้นๆน่ะแต่ว่ามันมีจุดเชื่อมโยงแล้วก็จุดไคลแม็กซ์จุดพีคเยอะมาก
เกิดจากการดูข่าวค่ะ ป๊อบเห็นข่าวในลักษณะนี้จากทีวีบ่อยครั้ง แล้วรู้สึกสะเทือนใจ
อืม
จึงอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ให้ผู้คนในสังคม ให้ความสนใจ ให้ความสำคัญกับการหลบรถพยาบาล มันอาจจะดูเป็นการเสียสละหรือว่าเสียเวลาไปบ้าง แต่ว่าในทุกวินาทีที่เราเสียไปเนี่ยค่ะ มันอาจเป็นการช่วยต่อลมหายใจให้ ให้กับใครบางคนได้เลยค่ะ
อืมซึ่งมันก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายด้วยเนาะในเรื่องของการหลบเอ่อหลบรถพยาบาลซึ่งถ้าเกิดมีเสียงไซเรนมาเนี่ยปกติอยู่แล้วเราจะต้องพยายามชิดซ้ายชิดขวาเพื่อให้ตัวรถพยาบาลเนี่ยไปได้ง่ายมากขึ้นตรงนี้เนี่ยน้องป๊อปก็เห็นถึงความสำคัญ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เรามาพูดในเรื่องของแรงบันดาลใจของการเป็นนักเขียนหน่อยดีกว่าพอน้องป๊อปได้แต่งเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้รับรางวัลด้วยคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยเราอาจจะมีการแต่งเรื่องราวอะไรต่อไปไหมคะ
แน่นอนค่ะ ต้องรอดูค่ะ ต้องคอยติดตาม
ต้องรอดูต้องรอดูเลยเหรอแสดงว่าตอนนี้มีแบบมีแอบเขียนอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles> อ่า ก็ไม่เชิงค่ะ เหมือนเราก็ติดตาม อ่า เกี่ยวกับเพจของนักเขียนหลาย ๆ เพจ เขาก็จะมีการจัดการประกวดอยู่เป็นเรื่อย ๆ ค่ะ ก็มีติดตามบ้าง
อ๋อก่อนหน้านี้ก่อนที่จะได้เริ่มเรียนวรรณกรรม
ค่ะ
มีความคิดที่อยากจะเป็นนักเขียนอยู่บ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
คือถ้าอาจารย์ไม่ให้ส่งเข้าประกวดก็ก็คงไม่มีวันนี้
แต่พี่บิมว่าก่อนที่เราจะเป็นนักเขียนที่ดีได้เนี่ยเราจะต้องเป็นนักอ่านมาก่อนต้องอ่านมาเยอะๆมากๆก่อน น้องป๊อปเป็นคนที่อ่านนิยายหรือว่าอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับวรรณกรรมอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
ส่วนตัวชอบนวนิยายแนวสยองขวัญค่ะ เป็นแฟนคลับของคุณภาคินัยใช่ค่ะ แต่ว่า
ของใครนะคะ
ของคุณภาคินัยค่ะ
ขอแปะมือแบบเอ่อกลางอากาศค่ะพี่บิมอ่านมาตั้งแต่มหนึ่งเหมือนกันค่ะเป็นหนังสือนิยายเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนซึ่งตอนตอนนั้นตอนที่เขาเขียนเนี่ยเขาอายุแค่
<chuckles> ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ประมาณสิบคือเขายังวัยรุ่นอยู่แต่เขาสามารถเขียนหนังสือนิยายเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนได้แบบเป็นปึกๆแบบนี้อันนั้นเราอ่านมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ เริ่มอ่านมาตั้งแต่เด็กอ่าอาจจะด้วยความที่วิชาที่เราเรียนด้วยค่ะ เราเรียนครูภาษาไทยในการ present งานแต่ละอย่างก็จะต้องมีเรื่องของวรรณกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็สามารถอ่านวรรณกรรมได้ทุกประเภทค่ะ
อ๋อคือเราไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นวรรณกรรมที่เอ่อเป็นศิลปินไทยแต่งมาเท่านั้นที่เป็นเกี่ยวกับอย่างเช่นสุนทรภู่หรืออะไรอย่างนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
ก็คือเป็นวรรณกรรมที่วรรณกรรมอะไรก็ได้ที่เราจะต้องมาตีความ
คือ วรรณกรรมแต่ละเรื่องมันมีรูปแบบวิธีการเขียนที่มันน่าสนใจแตกต่างกันค่ะ
ยังไงคะ
คือมันมีดีแตกต่างกัน เวลาอ่านเนี่ยเราจะไม่ดูแค่เรื่องราวว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เราจะดูในเรื่องของการดำเนินเรื่อง
ค่ะ
จะทำยังไงให้เรื่องราวเนี่ยมันน่าสนใจมันน่าติดตาม
อืม
จะเปิดเรื่องยังไงเพื่อกระตุ้นให้ผู้อ่านเนี่ย ตามเข้าไปอ่านในเนื้อเรื่อง หรือจะปิดเรื่องยังไงให้เหมือนบางทีอาจจะให้เป็นเรื่องของข้อคิดให้ผู้อ่านนำไปคิดต่อประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้โหน่าสนใจมากทีนี้พี่พิมเชื่อว่าน้องๆเยาวชนหลายคนที่กำลังดูอยู่หรือว่าคุณผู้ชมหลายคนที่เริ่มมีแนวคิดที่อยากจะลงมือเขียนแต่ว่าไม่ได้เรียนในด้านนี้มาโดยตรงอยากจะให้น้องป๊อปช่วยแนะเทคนิคหน่อยได้ไหมคะว่าหลักการเขียนนิยายให้มีความน่าสนใจแล้วก็ถูกต้องเนี่ยมีหลักการยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเนี่ยค่ะ สำหรับป๊อปในการเขียนงานค่ะ บางครั้งสมมติถ้าเราเขียนงานเนี่ยเราจะพบปัญหาที่ว่า พอเขียนไปแล้วก็จบไม่ลงพอจบไม่ลงปัญหาต่อมาที่ตามมาเนี่ยก็คือจะเขียนเนื้อเรื่องวกไปวนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก่อนที่เราจะเริ่มลงมือเขียนเราจะต้องมีการวางพล็อตก่อนวางพล็อตเป็นลักษณะของการวางแผนค่ะว่าจะเขียนอะไรก่อนหลังตามลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่พอวางพล็อตพล็อตตรงนี้แล้วค่ะเราก็จะต้องมีคิดไว้ในหัวคร่าวๆว่าเราจะเปิดเรื่องยังไงเราจะดำเนินเรื่องยังไงให้มันน่าติดตามนะคะซึ่งสิ่งนี้ป๊อปมองว่ามันคือประสบการณ์จากการอ่านเยอะๆเราสามารถที่จะนำสิ่งนี้มาประยุกต์ใช้ในงานเขียนของเราได้ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้เราจะต้องวางเรื่องของเอ่อสถานการณ์ความขัดแย้งความรู้สึกของตัวละคร character ตัวละคร แล้วก็จุดจบของตัวละครทีนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับมาในเรื่องที่เอ่อน้องป๊อปแต่งเนี่ยมันจุดเริ่มต้นมาก็คือตัวละครอยู่ที่สถาบันจิตเวชใส่ชุดสีดำแล้วตอนตัดจบเนี่ยตัดจบแค่ว่า
ใช่ค่ะ
โทรศัพท์บอกว่าเสียใจด้วยนะครับภรรยาและลูกของคุณเสียแล้วแล้วสรุปว่าในความคิดของน้องป๊อปนะ ผู้ชายคนนั้นหายดีไหมคะ หายจากอาการที่รู้สึกว่าคิดมากจากการกระทำของตัวเองไหมคะ
อ่าในเรื่องเนี่ยค่ะตอนจบของเรื่องมันเป็นจบแบบโศกนาฏกรรมก็คือจบด้วยความสูญเสียนะคะ เป็นการดำเนินเรื่องเนี่ยเริ่มต้นมาที่เป็นเรื่องของปัจจุบันแล้วก็เล่าย้อนไปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะณเวลาปัจจุบันตอนนี้เขาก็ยังมีความทุกข์อยู่ยังไม่หลุดพ้นจากความทุกข์จากความสูญเสียนะคะ อย่างไรก็ตามตอนจบของเรื่องมันเป็นเพียงจินตนาการของผู้เขียนแต่ว่าถ้าเกิดว่าในสังคมจริงๆนะคะเราพบเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ทุกคนค่ะทุกคนที่พบเจอเป็นคนกำหนดตอนจบของเรื่องราวนี้ค่ะ
อืมพี่บีมยังลุ้นเลยค่ะว่าแล้วสรุปว่าเขาจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่เขา เอ่อต้องรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองต่อไปไหมแล้วมันมีหลายอย่างมากในพอยต์ของเรื่องที่ทำให้เราคิดว่าถ้าสมมุติว่าคนที่คุณไม่หลบหลีก ไม่ใช่ลูกหรือว่าไม่ใช่ภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่แต่ว่าเป็นคนอื่นเขาจะรู้สึกผิดเบอร์ไหนอาจจะน้อยกว่านี้ไหมเพราะว่ารู้สึกกระทบกับคอมเมนต์ที่เกิดขึ้น ทำไมถึงเลือกเป็นการ ปิดเรื่องปลายเปิดขนาดนี้คะหมายถึงว่าทำไมถึงเลือกเป็นการปิดเรื่องโดยที่ไม่มาบอกจริงจังเลยว่าผู้ชายคนนี้จุดจบใช้ชีวิตไปต่อยังไงนั่นนู่นนี่ทำไมถึงเลือกแบบว่าให้คนมาคิดว่าเอ๊ะแล้วสรุปว่าเขาจะหายดีไหมหรือว่าเขาจะไม่หาย
มันคือกลวิธีในการเขียนอย่างหนึ่งค่ะ
อ๋อ นี่ก็เป็นกลวิธีอย่างหนึ่งในการเขียน
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเอ่อวิธีนี้มาใช้ในการเขียนของเราคะ
เอ่อคือถ้าเป็นวิธีนี้ คือบางทีในการเขียนเรื่องเนี่ยค่ะเรา ยึดตาม เหมือนเราจะต้องมีอารมณ์ร่วมในสิ่งที่เขียน อย่างบางอย่างเนี่ยค่ะที่เกิดขึ้นในเรื่องอย่างเช่นเหตุการณ์รถชน เราลองจินตนาการดูสิคะว่าถ้ามีถ้าเราเห็นคนโดนรถชนต่อหน้าต่อตาเราจะรู้สึกยังไง ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไง ค่ะซึ่งป๊อป อ่ะที่จริงที่ป๊อปจบเรื่องด้วยประโยคนี้เพราะว่าป๊อปต้องการจะสื่อว่าในชีวิตจริงของคนเราอะค่ะ บางครั้งมันไม่มีโอกาสกลับมาแก้ไขความผิดพลาดเป็นครั้งที่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำอะไรก็ควรที่จะตัดสินใจดีๆใช่ค่ะ
อื มก็คือแอบใส่แนวคิดไว้แล้วแหละว่าถ้าคุณได้อ่านตอนจบว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วคุณจะรู้สึกยังไงตัวละครจะรู้สึกยังไง ตรงนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่มีจุดไคลแม็กซ์แล้วก็จุดจบที่ที่ที่มันน่าสนใจอ่ะ พี่บิมคิดว่ามันสามารถพัฒนาเป็นหนังสั้นได้เลยนะ สนใจไหมคะ
ค่ะ
คิดไหมว่าแบบอาจจะทำเป็นเรื่องแบบนี้ได้ นอกจากบทนวนิยายแล้วยังมีคิดไหมว่าเราอยากแต่งเป็นเรื่องบทละคร บทภาพยนตร์ บทหนังสั้นอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็น่าสนใจนะคะ
น่าสนใจ
คงต้องรอดูเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
รอดู ทีนี้เรามาคุยกันในประเด็นของเรื่องจุดเริ่มต้นของการเป็นนักเขียนดีกว่า เพราะว่าเราได้เข้าใจแล้วว่าเนี่ยคือการเริ่มต้นจากการเรียนในวิชาวรรณกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำให้น้องป๊อปเนี่ยได้ลงมือเขียนแล้วก็ได้รู้ว่าเออตัวเองก็ชอบการเขียนเหมือนกัน แล้วหลักการเนี่ยก็ถูกต้องเลยได้รับรางวัลมาด้วย แต่การเป็นจุดเริ่มต้นของนักเขียนนะคะ บางคนเขาแค่ชอบอ่านแต่ว่าไม่ได้มีรายวิชาวรรณกรรมแบบน้องป๊อป น้องป๊อปมีอะไรจะแนะนำเขาไหมคะว่าเทคนิคในการเริ่มเขียนนิยายมันคืออะไรบ้าง
ก่อนอื่นเราคือป๊อปเขียนถ้าจะเขียนเราต้องมีความสนใจ ในเรื่องหรือถ้าเกิดว่าถ้าสนใจอยากจะเขียนถ้าเราไม่ได้คือก่อนอื่นเราจะต้องหาความรู้เกี่ยวกับประเภทงานที่เราจะเขียนก่อนค่ะเพราะว่าวรรณกรรมแต่ละประเภทเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆแตกต่างกันอย่างเช่นนวนิยายก็จะเป็นอีกรูปแบบนึงเรื่องสั้นก็จะเป็นอีกรูปแบบนึงอย่างเช่นเรื่องสั้นนะคะก็จะต้องประกอบไปด้วยโครงเรื่องแก่นเรื่องตัวละครฉากบรรยากาศบทสนทนา
อืม
ซึ่งก่อนที่จะเขียนเนี่ยเราก็จะต้องศึกษาหาข้อมูลด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเราจะต้องใส่ทุกอย่างที่เป็นโครงเรื่องไปก่อนว่าเรื่องของเราเนี่ยมีองค์ประกอบยังไงบ้าง แล้วแรงบันดาลใจล่ะคะ บางคนรู้สึกว่าอยากแต่งอยากมีเป็นของตัวเอง แต่ว่าก็แต่งไม่จบสักทีอ่ะ แบบแต่งได้สักครึ่งเรื่องนึงก็อ่ะพอแล้วไปต่อไม่ถูก บางคนมันไม่ใช่แค่ว่าไม่รู้จะจบยังไง แต่มันไม่มีแบบ passion หรือกำลังใจ ตรงนี้น้องป๊อปมีเทคนิคยังไงให้ เด็กสมัยนี้เขามีแรงบันดาลใจในการทำงานให้มันจนจบไหมคะ
มันอยู่ที่ความพยายามความมุ่งมั่นเราต้องรู้ว่าเราเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ใช่ค่ะ
มุ่งมั่น
ใช่ค่ะต้องมีความ
แล้วก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้คืออะไร มีจุดหมายไหมเราต้องมีจุดหมายไหมว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เขียนเพื่ออะไร ทีนี้ตอนนี้เนี่ยนอกจากการประกวด พอน้องป๊อปเข้ามาสนใจในเรื่องของการเป็นนักเขียนละ นอกจากการประกวดเนี่ยมีช่องทางอื่นไหมคะที่อยากจะเผยแพร่ผลงานของตนเอง หรือว่าอยากจะแนะนำน้องๆไหมว่าเอ่อน้องๆสามารถแชร์ผลงานของตัวเองได้ผ่านแพลตฟอร์มไหนบ้าง
ก่อนอื่นเลยสำหรับโครงการนี้ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่จัดโครงการดีๆให้นักศึกษาหรือเยาวชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกทางความคิดนะคะเป็นการแสดงความสามารถของตนเองค่ะนอกจากแพลตฟอร์มนี้นะคะก็ยังมีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับการเขียนนะคะเราสามารถติดตามเพจต่างๆใน Facebook ได้เลยค่ะยกตัวอย่างเช่นเพจวรรณกรรมวิจารณ์นะคะ
อืม
หรือว่าหลายๆเพจเนี่ยเราสามารถค้นหาได้เลยเขาก็จะมีตัวอย่างงานเขียนนะคะไว้สำหรับให้เราไปอ่านศึกษาเพิ่มเติมเพื่อนำมาพัฒนางานเขียนของตนเองค่ะ
พี่บีมเคยเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยนอกจากเว็บไซต์แล้ว ถ้ายุคพี่บีมนะจะเป็นแบบเด็กดีแบบ writer เลยนักเขียน ถ้าเกิดคุณอยากเขียนก็จะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีแอปพลิเคชันต่างๆใช่ไหมคะที่ที่ให้นักเขียนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถเข้าไปเขียนเรื่องราวแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับจินตนาการที่คุณอยากเขียนแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยอ่ะอันเนี้ยน่าสนใจมากๆน้องป๊อปมีความคิดที่อยากจะลองไปเขียนในแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านั้นไหมคะ
น่าจะนะคะ เพราะว่าอ่าถ้าพูดถึงในงานในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ปัจจุบันมันมีหลายๆแอปมากมายที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเด็กดีนะคะหนูก็อ่านเด็กดีมาเหมือนกันป๊อปก็อ่านเด็กดีเหมือนกัน
ค่ะ เอ้ย
อ่าแต่เราก็จะมีอื่นๆอีกยกตัวอย่างเช่น Read อะไรค่ะก็จะมีลักษณะของการให้สร้างงานเขียนนะคะแล้วก็มีการ
ค่ะ
อ่ามีเรื่องของรายได้เข้ามา
อืม
ซึ่งน่าสนใจมากเลยค่ะ ถือเป็นถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ถือเป็นการเริ่มต้นการเขียนที่ดีเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นลักษณะของการได้ทำในสิ่งที่เราชื่นชอบและก็มีมีรายได้มีการหารายได้ด้วย
ใช่ มันง่ายแล้วมันก็เปิดโอกาสสำหรับเด็กยุคใหม่นะคะ นอกจากจะมีโครงการดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วเนี่ย ทางฝ่ายของกลุ่มเอกชนต่างๆ เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้น้องๆได้ไปแสดงศักยภาพ โดยที่ไม่ต้องยากเหมือนเมื่อก่อนเลย เมื่อก่อนเวลาเราจะเขียนหนังสือสักเล่มเนี่ย ต้องแต่งเป็นเรื่องราวจบปุ๊บต้องไปเสนอบก.ไปเสนอสำนักพิมพ์กว่าจะได้ตีพิมพ์ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีช่องทางของออนไลน์ ที่สามารถทำให้น้องๆเนี่ยสามารถกระจายผลงานให้คนอื่นได้อ่าน แล้วก็รับฟังคำวิจารณ์ว่าเออผลงานของเราเป็นยังไงพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องเสียเงินสักบาท แต่งไปเรื่อยๆได้ด้วยนะคะ แต่งไปทีละตอนทีละตอนทีละตอนไม่จำเป็นจะต้องแต่งเต็มเรื่องและเอาไปลงตรงนี้เนี่ยน่าสนใจ อีกหนึ่งอย่างที่พี่บีมสนใจแล้วก็ชื่นชมในตัวของน้องป๊อปมาก ปกติแล้ววัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยเขาจะชอบแต่งนิยายโดยเป็นเรื่องราวของความรัก วัยรุ่นนั่นนู่นนี่กุ๊กกิ๊กอะไรแบบนี้ค่ะหนังตลกถ้าเป็นฆาตกรรมก็จะมีเรื่องราวของพระเอกนางเอกอะไรเข้ามา แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ฆาตกรรมที่ที่สะท้อนสังคมอ่ะมันเป็นนิยายสะท้อนสังคมซึ่งตอนนั้นอยู่ปีไหนนะคะปี
อยู่ปีสามค่ะ
ปีสามยี่สิบเอ็ดอายุยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเลือกที่จะแต่งนิยายสะท้อนสังคมออกมาแล้วอ่ะทำไมถึงเลือกแต่งเป็นแบบนั้นคะทำไมถึงไม่เลือกเป็นแบบพระเอกนางเอกรักกันเจอกันที่ดีนั่นนู่นนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีพอยต์กันแบบพ่อพ่อเธอเคยมาทำร้ายครอบครัวฉันนะฉันจะต้องไปแก้แค้นอะไรทำไมทำไมไม่เป็นแบบนั้น
ต้องเริ่มจากหัวข้อก่อนค่ะ หัวข้อเราคือมารยาท
อืม
ไทยและมารยาทในสังคมหากพูดถึงมารยาทนะคะมันมองได้หลากหลายแง่มุมมากเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแค่การไหว้ค่ะการพูดจาไพเราะมีหางเสียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นมารยาทแล้ว
ค่ะ
นะคะแต่ว่าป๊อปมองว่า หากเรามีโอกาสเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นสามารถทำประโยชน์อะไรสักอย่างเพื่อสังคมได้ป๊อปก็อยากจะทำค่ะเพราะว่าเราเห็นปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นในสังคมป๊อปรู้สึกว่าอยากจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
อืม ทีนี้น่าสนใจมากที่บอกว่ามีหัวข้อแล้วเราก็ตีความหัวข้อออกมาได้หลายอย่าง ตอนนั้นน้องป๊อปตีความหัวข้อเรื่องมารยาทไทยมากี่อย่างก่อนที่จะมาตัดสินใจเป็นเรื่องนี้
อย่างแรกเลยคือตอนแรกปอไม่ได้คิดจะเขียนเรื่องนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยก็น่าจะเอาเป็นเกี่ยวกับมารยาททั่วๆไปอ่ะอย่างเช่นเรื่องของการไหว้ก็ถือว่าเป็นมารยาทแล้วนะคะการไหว้
อ่ะการไหว้มาหนึ่งหัวข้อแล้ว
หรือว่าแม้กระทั่งการต่อแถว
การไหว้การต่อแถว
เข้ารถไฟฟ้า ขึ้นเวลาขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันมีอาจจะมีการต่อแถวถ้ากรณีที่มีคนเยอะๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นมารยาทแล้วนะคะแต่ว่าที่เขียนเรื่องนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นความบังเอิญด้วยค่ะบังเอิญตอนนั้นเนี่ยเราเราเห็นข่าวในทีวีพอดีแล้วเรารู้สึกว่าเราผ่านที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เคยเห็นข่าวในลักษณะนี้บ่อยครั้งใช่ค่ะจึงตัดสินใจเขียนเรื่องนี้ทั้งๆที่ตอนแรกก็กังวลนะคะยังยังไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะตรงกับหัวข้อหรือเปล่าค่ะ
อืม ก็คือคิดไว้หลายหัวข้อ
ใช่ค่ะ
ที่เราแตกเรื่องราวของความเป็นมารยาทไทยไว้ ซึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของมารยาทไทยก็คือจะเป็นสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเอ่อพนมมือไหว้ต้องสวยต้องนั่งยังไง เจอผู้ใหญ่ต้องแสดงกิริยายังไง อันนั้นคือมารยาทไทยที่เราโดนปลูกฝังแล้วก็เป็นภาพจำที่เราเห็น ง่ายๆ แต่ว่าอันนี้มันคือการลงลึกถึงในเรื่องของมารยาททางสังคมที่มีผลกระทบต่อผู้ที่ได้รับจริงๆ ก็เลยน่าสนใจมากๆ ตอนที่แต่งเนี่ยมีจุดตันบ้างไหมคะ เพราะหลายๆคนมีอ่ะแบบน้องๆรุ่นใหม่ขนาดอ๋อนักเขียนปัจจุบันยังมีเลยที่แบบแต่งไปแล้วโอ้โหไม่รู้จะไปต่อยังไงตันวางไว้ก่อน น้องป๊อปมีจุดตันตอนนั้นไหมคะ
ตอนแรกเขียนได้ประมาณหน้าครึ่งก็ไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ
หน้าครึ่ง
ใช่ค่ะได้หน้าหน้าหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งใช้หน้า
ตอนนั้นถึงจุดจุดที่เล่าว่าอะไรคะ
อ่าตอนนั้นคือไม่ได้มีการเปิดเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะก็คือจะเป็นเปิดเรื่องอีกแบบหนึ่งไปเลยแล้วเราก็ตอนนั้นเราเขียนตามอารมณ์ความรู้สึกเหมือนอยู่ดีๆเราคิดว่าเราอยากจะเขียนเรื่องเนี้ยอ่าเราก็เขียนเลยโดยไม่มีการวางแผนแล้วพอเขียนไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนไปต่อไม่ได้แล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เลยตัดสินใจวางไว้ตรงนั้นไม่ไม่แตะเลย
ค่ะ อืม ไม่แตะเลย
ไม่แตะเลยค่ะ
แล้วกลับมาได้ยังไงคะ
คือก็เหมือนเหมือนเป็นการหาข้อมูล
อ
ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็อ่านหนังสือมันหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เรื่องราวมันดำเนินต่อได้และมีความน่าสนใจ
ืม ค่ะ
ก็ใช้เวลาอ่านหนังสือเป็นระยะหนึ่งเลยค่ะสุดท้ายก็กลับมาเขียนใหม่แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดก่อนเขียนเนี่ยก็คือวางต้องมีการวางแผนว่าเราจะทำยังไงเราจะเหมือนจะต้องมีการคิดไว้แล้วค่ะว่าจะทำยังไงจะเปิดเรื่องยังไงจะดำเนินเรื่องยังไงควรจะไปแบบไปทีละ step ค่ะ
แสดงว่าตอนแรกที่บอกว่าเขียนไปแล้วก็ตันเนี่ย ตอนนั้นไม่ได้วางแผนตามสเต็ป
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะแค่เราสมมติเราเห็นข่าวปุ๊บรู้สึกว่าเออเรื่องนี้น่าสนใจแล้วเราก็ลงมือเขียนเลย
อืม
แล้วมันไปต่อไม่ได้
พอไปต่อไม่ได้ก็วาง
ก็หยุด หยุดใช่ค่ะหยุดแล้วก็เหมือนตั้งสติกับตัวเองและคิดว่าจะทำยังไงต่อ
โอ้โห น่าสนใจมาก พี่บิมเคยแต่งได้ครึ่งเรื่อง ลงเด็กดี หลังจากนั้นลบ account เลยค่ะ ไม่ต่อ
<chuckles>
ลบทิ้งเลยแต่นี่คือแบบความพยายามจริงๆเทคนิคก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะไปต่อไม่ได้ก็แค่วางวางหลังจากนั้นก็ไปหาความรู้บางคนเนี่ยคิดว่าการแต่งนิยายเป็นเรื่องของจินตนาการเท่านั้นแต่ที่จริงไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ เราต้องมีความรู้หลายๆด้าน
อื
คือเรา
ม
การแต่งบางทีเนี่ยสมมติถ้าเราต้องการให้เรื่องมันสมจริงป๊อบถึงขั้นลงทุนดูคลิปอุบัติเหตุ ดูคลิปอุบัติเหตุจริงๆเลยว่ามันจะมีลักษณะยังไงเพื่อที่เราจะบรรยายให้มันเห็นภาพที่สุดอะค่ะ เราไปหาเหตุการณ์จริงสมมติเราจะอ้างอิงถึงอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ควรที่จะมีความรู้เป็นข้อเท็จจริง ค่ะการอ่านนิยายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสนุกสนานแต่มันยังได้เรื่องของความรู้ด้วยค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะอันนี้เป็นความรู้ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เพราะบางคนคิดว่าเป็นนักเขียนเป็นอาร์ติสต์เป็นศิลปินน่ะมันจะต้องแบบเขียนไปตามความรู้สึกเขียนไปตามอารมณ์เขียนไปตามจินตนาการแต่ที่จริงไม่ใช่แล้วต้องมีการสอดแทรกความรู้แล้วก็ความเป็นจริงหลักการที่ถูกต้องลงมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บางคนต้องไปค้นประวัติศาสตร์เอามาใส่ในเรื่องราวเพื่อให้มันดำเนินเรื่องต่อไปได้ซึ่งเป็นเทคนิคที่ดีมากสุดท้ายน้องป๊อปมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนที่อยากจะเริ่มเขียนนิยายหรือว่าน้องๆบางคนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้บ้างไหมคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ สร้างโครงการดีๆนี้มาให้เยาวชนนะคะนักเรียนนักเขียนรุ่นใหม่เนี่ยได้มาแสดงฝีมือนะคะแสดงศักยภาพแสดงความรู้ความสามารถของตนเองนะคะสำหรับใครที่อยากเขียนนะคะสำหรับนักเขียนมือใหม่เนี่ย มีคำแนะนำแค่คำเดียวเลยค่ะก่อนอื่นเลยเราจะต้องลงมือทำก่อนค่ะแค่ลงมือทำและเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้พี่เชื่อว่าทุกคนนะคะก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ดังที่ตัวเองบอกตั้งใจค่ะ
สุดยอดเลยค่ะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ลงมือทำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่น้องป๊อปทำจนสำเร็จในวันนี้ด้วยอ่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราได้แรงบันดาลใจดีๆจากการมาพูดคุยกับน้องป๊อปนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของงานเขียนค่ะแล้วก็ใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าไม่ถนัดเขียนแต่ถนัดอ่านมากกว่าคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปอ่านหนังสือขอโทษครับขอบคุณค่ะสามารถอ่านออนไลน์ได้ฟรีค่ะที่แอปพลิเคชัน เมป โดยพิมพ์ในช่องค้นหาขอโทษครับขอบคุณค่ะหรือว่าสามารถพิมพ์คำว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ได้ค่ะทางรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องป๊อปสุกัญญาศรีลาศักดิ์เป็นอย่างสูงเลยค่ะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับพวกเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะน้องป๊อป คุณผู้ชมคะสำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะเราจะพบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วพบกันได้ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ